ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ ท่านที่สนใจนะครับในพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ พลังงานทดแทนนะครับ วันนี้ก็ ทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับ มา ติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ พอดีเรามาเจาะเอาไว้นะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานเรามาเจาะเอาไว้บ่อนี้นะครับที่ บ้านสำโรงนะครับ แถวแถว โกสุมนะครับแถวแถวนี้นะครับอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ วันนี้ก็มาติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ ก็เพิ่งติดไปนะครับ ลองน้ำไป test น้ำไปนะครับ เดี๋ยวแดดจะหมดก่อนครับ ก็เลยทำคลิปนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับทีมงานของเรานะครับมี เป็นชุดให้ ผ่อนนะครับ เป็นระบบเงินผ่อนก็มีนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ในจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็โทรสอบถามของเราได้นะครับ ทีมงานของเราได้นะครับ อันนี้เราเจาะไป 50 เมตรนะครับเป็นใช้แผง 4 แผงนะครับ แล้วก็ท่อสูบ 2 นิ้วนะครับ วันนี้เป็นท่อสูบ 2 นิ้วนะครับ ก็เต็มท่ออยู่นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มแรงครึ่งนะครับ ปั๊มแรงครึ่งของยี่ห้อรีเบนโต ปั๊มแรงครึ่งรีเบนโตนะครับ แล้วก็แผง ยี่ห้อ PSI นะครับ เราหย่อนไปที่ 20 เมตรนะครับ เนี่ยครับ แดดจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ เดี๋ยวแดดมาก็แรงนะครับ วันนี้เป็นพายุเข้านะครับ พายุเข้าต้องรีบๆถ่ายให้ดูก่อนนะครับ แดดมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกล่อง control ครับ นะครับเราจะมี ฝาปิดให้นะครับ2ชั้นครับล็อกให้2ชั้น นี่เป็นปั๊มรีเวนโต้นะครับของบริษัทโจไดนะครับ เรารับประกันให้1 ปีนะครับ การติดตั้งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ 2,300 รอบนะครับ แดดหุบลงมานะครับ แผง 350 วัตต์ของยี่ห้อ PSI นะครับ ท่านที่งบน้อยนะครับ อยากสนใจอยากจะทำระบบผ่อนนะครับ ก็โทรสอบถามทีมงานของเราได้นะครับ ที่ทีมงาน โซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับ ก็เข้ามาคุยกันนะครับปรึกษากันได้นะครับ ครับก็แดดยังไม่แรงนะครับ เดี๋ยวรอให้ แดดแรงๆก่อนครับ ครึ้มนะครับ วันนี้ก็เป็นเมฆครึ้มๆอยู่นะครับ อ่ะเรามาดู เป็นปั๊มแรงครึ่งนะครับ ของยี่ห้อรีเบนโต้นะครับท่อสูบ2 นิ้ว เราหย่อนไปที่ 5 ท่อนนะครับ 20 เมตร เจาะไป 50 เมตรนะครับ เจาะไปทั้งหมดคือ 50 เมตรนะครับ นะครับ แดดเริ่มมาก็แรงมาแรงขึ้น เราดูระบบแผงกันหน่อยนะครับ เป็นแผงโมโนนะครับ แผงโมโน 350 วัตต์ 4 แผงนะครับ กำลังวัตต์เต็ม 100% ครับ ถ้าเป็นแผงยี่ห้อ PSI นะครับ PSI วัตต์เต็ม1,000,000%นะครับ ครับท่านที่สนใจนะครับก็โทรหาทีมงานของเราแล้วกันครับ เบอร์โทรก็ตามที่ให้ไว้นะครับ อยากจะให้ไปเจาะบ่อบาดาลนะครับ อยากจะให้ไปติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าอยากจะให้จบที่เดียวเลยคือ ทั้งเจาะทั้งติดตั้งเลยก็ได้นะครับ อยากจะให้ไปติดตั้งอย่างเดียวก็ได้นะครับ อยากจะให้ไป เจาะอย่างเดียวก็ได้ พร้อมเจาะพร้อมติดตั้งก็ได้นะครับ มีทั้งระบบเงินผ่อนแล้วก็ระบบเงินสดนะครับ ท่านที่สนใจก็โทรมาสอบถามแล้วกันนะครับ ที่ร้านโซลาร์เซลล์มหาสารคามนะครับ
ตายแน่ๆบักเขียดเป็นก็ไม่ได้กินเขา ตะกี้ขี่กระช่างได้อยังไงหันกระช่างโมโยตะกี้กระช่างห้างเห็น
นะครับเรามีทั้งชุดนอนนานะครับชุดนอนนาประกอบสำเร็จให้ไปติดตั้งเองนะครับ แล้วก็ชุดสูบน้ำประกอบสำเร็จนะครับ ให้ลูกค้าไปติดตั้งเองเราก็มีนะครับ เรามีให้ทั้งหมดนะครับ ท่านอยากจะให้ไปติดให้ก็ได้นะครับ อยากจะเอาไปติดตั้งเองเราก็มีนะครับ เรามี ครบเลยนะครับ โทรมาสอบถามก่อนนะครับ บ่อนี้ก็น้ำจับไม่ลึกนะครับ น้ำจับอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรเองนะครับ
อันก็นี้มันแรงอะไรเดียวลูกของเอง มันบอก มันไม่มีนะครับ ตัวต้องมีอะไร
ครับโอเคนะครับ ท่านที่สนใจก็โทรมาแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
มาแล้วมันก็ไปห้อง